โลกกับธรรมเราอยู่ตรงไหน โลกกับธรรมเราอยู่ตรงไหน ขณะนี้มีคนฉลาดหลายคน คือทำตามที่พ่อสอน คือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พ่อเคยสอนลูกมานานแล้ว แต่ลูกก็ทำเฉยกัน ลูกไม่รู้หรอกว่า ขณะนั้นพ่อเป็นอย่างไร เพราะพ่อผ่านความตายมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง คือตายแล้วก็ฟื้น7 ครั้ง อีกอย่างหนึ่ง ร่างกายของพ่อนั้น ช่างไม่ซื่อสัตย์เลย หมายถึงว่า3 วันดี4 วันไข้ ร่างกายลูกพ่อดีกว่าพ่อเยอะ ลูกก็เลยประมาทกันไปวันๆ แต่พ่อก็นึกถึงความตายทุกวันเวลา แล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ตอนนี้ลูกของฉันคงจะรู้แล้วว่า พ่อทำพระและอีกหลายอย่างด้วยกัน ทำไม ก็เพราะว่า ลูกฉันจะได้รู้สึกปลอดภัยในชีวิต เราลูกจะได้มีโอกาสสั่งสมบุญบารมีอีกหน่อย เพราะลูกฉันบางคน บุญบารมียังไม่เต็ม เช่น ที่ไหนเขาทำบุญอะไร หรือได้ยินข่าวว่าที่นั่นที่นู่นเขามีการหล่อพระ ก็ไม่รีรอที่จะไป แล้วก็ไปจนได้ อันนี้พ่อโมทนาบุญกับลูกๆทุกคน เพราะลูกฉันทำบุญก็เพื่อพระนิพพาน เพราะพระนิพพานนั้น คนที่จะไปได้นั้น ต้องมีกำลังใจสูง กำลังใจนี้หมายถึงกำลังใจที่ไม่รักตัวกลัวตาย หมายถึงว่า ตั้งใจหรือทำกำลังใจตัดร่างกายเพียงอย่างเดียว ตอนนี้เราจงอย่านึกว่า แล้วเราจะไปตัดร่างกายคนที่เรารักได้ไหม ลูกไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น คือมุ่งสร้างกำลังใจให้สูงเข้าไว้ มีกำลังใจสูง ก็เพื่อที่จะตัดร่างกายของเราเอง แต่ถ้าเราตัดร่างกายเราได้แล้ว ที่เหลือเราก็จะตัดร่างกายคนอื่นๆได้หมด ไม่ว่าลูกจะทำบุญอันใดก็ตามแต่ ลูกก็อย่าลืมอธิษฐานจิตตามไปด้วย ว่าขอให้บุญนี้ที่เราทำสำเร็จไปแล้วนั้น เพื่ออะไร ถ้าคนที่ยังไม่มีกำลังใจที่จะรักษาศีล ก็อธิษฐานว่า ขอให้ลูกมีกำลังใจที่จะรักษาศีลบริสุทธิ์ ของตนเองได้ง่าย แต่ถ้าเรามีกำลังใจรักษาศีลบริสุทธิ์ของตนได้แล้ว ต่อไป ก็ให้อธิษฐานสูงขึ้นไปอีกหน่อยก็คือ ขอให้จิตใจลูกสงบนิ่ง เป็นกับเขาบ้างสักทีหนึ่ง เพราะนักภาวนาจะได้บุญไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่ที่จิตตรงนี้ เพราะส่วนใหญ่ จิตจะไม่ค่อยจะทรงตัว และนั่นก็จะหมายถึงบุญกุศลภายในตนเองด้วย ที่ไม่ค่อยจะทรงตัวนัก เพราะจิตตัวเดียวเลย โทษจิตตนเอง เพราะคน เห็นไปโทษผู้อื่นเขาทำจิตตนเองล้มเหลว อันนี้ไม่ใช่นะ เพราะคนที่ได้มรรคผลแล้ว เขาจะไม่ไปว่า ไม่ไปตำหนิ หรือด่าผู้อื่นเขาเป็น มีแต่จะให้คนอื่นๆเขาด่าว่าเราได้ แต่เราไม่ไปด่าว่ากับเขานะ คือไม่รักไม่โกรธเกลียดเขากลับ เรียกว่า เราไม่เอาจิตลงไปเล่นกับเขา กรรมเราจึงขาดกับกรรมผู้อื่นเขา ก็ตรงนี้เอง จำไว้ ส่วนใคร เขายังไม่หยุดด่าว่าเราก็ช่างเขาปะไร เพราะเขายังยินดีในอกุศลกรรม เราไปคิดเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ ที่พอจะเป็นไปได้นั้นก็คือ คิดเปลี่ยนแปลงตนเอง นักภาวนา เขาไม่คิดจะไปเปลี่ยนแปลงผู้อื่นหรอกนะ แต่จะคิดเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างเดียว ยิ่งเราไปสนใจจริยาผู้อื่นเขามาก มรรคผลเราก็ไกลออกไปทุกที เสียเวลามาก ฉะนั้น ลูกจงอย่าสนใจในจริยาของผู้อื่นเขา แค่ลูกทำตามคำแนะนำพ่อข้อเดียว ลูกก็จะไปนิพพานชาตินี้ก็ยังทัน รีบๆเตรียมจิตกันขึ้นตามพ่อมา อย่าเสียเวลาอีก เพราะเราเสียเวลากันมามากพอแล้ว พ่อไม่อยู่สอนลูกๆแล้ว ลูกมองเห็นพ่อนอนในโลงแก้วไหม แล้วเรา จะพูดคุยกันอย่างไร คุยกันไม่ได้ พ่ออยู่คนละภพกับลูก แต่ถ้าลูกคนไหนอยากจะพบพ่อ หรือพูดคุยกับพ่อนั้น เห็นมีอยู่ทางเดียวนั่นก็คือ มโนมยิทธิที่พ่อเคยสอนลูกไว้ หรือสมาธิจิตเท่านั้นนะ นอกนั้น ไม่มีทาง ลูกแค่นึกถึงพ่อบ่อยๆ เดี๋ยวพ่อไปหาเองนะ อาจจะเป็นนิมิต ถ้าลูกฉันคนไหนไม่ได้ฌาน ก็ไม่เป็นไร ส่วนลูกคนไหนที่เกิดมาไม่ทันพ่อ ก็จงอย่าเสียอกเสียใจมากนัก รีบๆทำจิตนิ่งสงบ แล้วก็รีบๆส่งจิตหาพ่อเลย อย่าเสียเวลาคิด รีบๆเตรียมจิตเตรียมใจกันไว้ ตอนนี้สิ่งที่ลูกพอจะทำได้นั่นก็คือ ทำจิตนิ่งๆก่อน แล้วค่อยส่งจิตพูดคุยกับพ่อในใจตนเอง พ่อรู้ว่าลูกคนไหนรักพ่อคิดถึงพ่อ ลูกรู้พ่อก็รู้ใช่ไหม ลูกเห็นไหมว่าโลกสมัยนี้อยู่ยากจริงๆไม่สงบเหมือนแต่ก่อนมา โลกก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวสงบ เดี๋ยววุ่นวาย พ่อเห็นจนเบื่อ ลูกล่ะเบื่อกันหรือยัง ลูกเห็นไหมว่าคนสมัยนี้มาหลากหลายความคิด นั่นพวกเขากำลังตกอยู่ภายใต้กิเลสอันแสนจะละเอียดของตน นั่นหมายถึงว่าจิตสังขารทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด คิดได้ไม่ว่า แต่เราอย่าไปยึดในความคิดนั้นๆเพราะความคิดเองก็เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตาสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือเลย นั่นคือความว่าง มีหลายคนที่นำจิตมาถึงความว่างแต่ไปต่อไม่เป็น พ่อขอบอกขอเตือนอีกรอบว่าถ้าจิตเราสงบ หรือสุขหรือว่างคำว่าว่างในที่นี้หมายถึงปฐมฌานขึ้นไป แต่อย่าเลยไปอรูปฌาน เพราะจะว่างเหมือนอากาศ อย่างนั้นว่างแต่นาม แต่ไม่ว่างในรูปเพราะขาดการวิปัสสนาในรูป อันนั้นจิตของพรหม ให้เราสังเกตดูว่าจิตว่าง ว่างนั้นว่างจากอะไร ปฐมฌานนั้นจิตจะว่างจากเวทนาและสังขาร แต่จะว่างชั่วคราวเท่านั้น เพราะถ้าเราถอนปฐมฌานเข้าสู่อุปจาระ เวทนาสังขารก็จะเจริญเติบโตเหมือนเดิมสมาธิหรือฌานไม่ต่อเนื่องนี่เอง จนทำให้เราอดนึกสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะทำไม เมื่อคืนจิตนิ่งดีแต่เช้านี้ไม่ได้เรื่อง ตกลงเราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือเราเดินมรรคไม่ถูกคิดไปต่างๆนานา ไม่ต้องคิดมากนะ ก็เพราะว่า เราทำไม่ต่อเนื่องกันเอง ความต่อเนื่องนั้นจึงหมายถึง ความชำนิ ความชำนาญเป็นต้น อันนี้ลูกต้องมีความเพียรกันเอง เราถึงจะรู้เอง แก้ปัญหาได้เอง เมื่อไหร่ จิตพบสงบหรือสุข หรือว่าง หมายถึงว่างจากปฐมฌานเป็นต้น ก็ให้ลูกรักนำจิตไปต่อยอดข้างบนเลย อย่าหยุดเฉยตรงนี้นานนัก เดี๋ยวจะติดสงบ ติดสุข หรือติดตามความว่าง ให้เราเอาอารมณ์ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ให้ไปต่อยอดกันข้างบนเลย นั่นหมายถึงว่าให้เราเรียบนึกถึงคุณของพระ หรืออาราธนาพระมาครอบกายจิตตนให้ไว โดยเฉพาะ พระมหาเมตตาหาประมาณไม่ได้นั้น ครอบจิตเราเอาไว้นานๆ คือ นานแสนนาน เท่าที่ทำได้ นี่เรียกว่าเปลี่ยนจิตตนเองให้เป็นพระ แบบง่ายๆ เราจงอย่าเอาแต่รูปแบบ หมายถึงว่า นำพากายไปบวชเนกขมมะกันเฉยๆ ขาวแต่ชุด หรือจิตขาวใน ขณะกายสวมใส่ชุดขาวกันเท่านั้นนะ แต่ต้องเน้นไปที่จิตภายในตนเองให้มาก อันนี้สำหรับผู้เอากายไปบวชเนกขมมะกันนะ แต่อย่าลืมนะว่า เราลามาบวชกันชั่วคราว ประเดี๋ยวก็จะกลับไปทำงานทางโลกเหมือนเดิม ขอให้เรา จดจำอารมณ์ในขณะที่ตนเองบวชเนกขมมะนั้นไว้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ มักจะลืม คือรักษาจิตตรงนี้กันไม่ได้ นี่กำลังจะแนะนำสำหรับคนที่บวชจิตไม่เป็น ยังบวชจิตกันไม่ได้ แต่ก็อยากจะแนะนำอะไรมาก เพราะคนจะวิ่งหาแต่พระแต่พระ คือพระเครื่อง บางคน คงรู้จิต รู้ตัวเองว่ายังบวชจิตไม่เป็น ก็เลยหาพระมาแขวนคอไว้ก่อน คือความไม่ประมาท เพราะจิตตนยังไม่เป็นพระอัตโนมัติ และก็คอยเตือนตนเองเสมอๆว่า อย่าประมาทชีวิต อย่าหายใจทิ้ง คือทำลมให้เป็นบุญกุศล หมายถึง อานาปานุสติกรรมฐาน ยึดไว้ทำบ่อยๆ เพราะว่าบุญกุศลใหญ่ของตนทั้งนั้นเลย มีพระห้อยคอไว้ เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อทำกรรมดี สั่งสมบุญบารมีไว้ให้มากที่สุด เพื่อจะเป็นสะพานบุญ ที่จะก้าวข้ามสู่แดนนิพพาน สรุปก็คือ ติดตามท่านพ่อ หลวงพ่อไป เพราะเสบียงอย่างอื่นไปไม่ถึง สรุปก็คือ เสบียงที่มนุษย์กำลังหา กำลังตามกำลังต้องการนั้น มันไม่ได้ไปกับเราเลย หรือเราจะเอาตัวติดกันไปก็ไม่ได้อีก ลูกพ่อต้องฉลาดเหมือนพ่อ คือสั่งสมบุญบารมี และบุญใหญ่นี่แหละ ที่จะทำให้เราก้าวข้ามคำว่า โลกีไปแดนโลกุตระ คือแดนที่พ้นโลกจริงๆนั่น หมายถึง พระนิพพาน แดนนี้ไม่มีเกิดไม่มีตายอีกต่อไป เพราะการมีร่างกายนั้นเป็นทุกข์จริงๆลูกฉันต้องเห็นตามนี้นะ ถ้าไม่งั้น ก็จะตัดร่างกายไม่ได้ และกำลังใจหรือบารมีของตนเองนั้น ก็จะช่วยให้เราตัดร่างกายง่าย ความจริง เรื่องการตัดร่างกายไม่ใช่ง่ายๆนะ ยกเว้นคนที่มีกำลังใจสูงต้องสูงเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป ลูกรัก ต้องเตรียมจิตตนเองก่อน ถ้าจิตเราดีแล้วอย่างอื่นมีหรือไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเราเตรียมอย่างอื่น เช่น เตรียมความพร้อมหมดแล้วแต่ไม่ได้เตรียมจิตเตรียมใจยอมรับ หากมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา กับครอบครัวเรา หรือคนรักของเรา หมายถึงสูญเสีย แล้วเราจะทำใจยอมรับง่ายๆได้ไหม ถ้าเราไม่ได้เคยฝึกจิตมาเลย ยอมทำใจยอมรับไม่ได้แน่นอน ฝึกจิต ก็เพื่อให้จิตตนเข้มแข็ง ถ้าเราเตรียมของ ไว้ครบ แต่จิตของเราเสียหาย หรือเป็นบ้าเป็นบอ สิ่งของที่เราเตรียมหามาได้นั้น ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเรามัวแต่เตรียมข้าวของ ให้ลูกให้เมีย ให้พ่อให้แม่ แต่เราไม่ได้เตรียมจิตใจตนเองเลย แล้วผลจะเป็นอย่างไร ลูกลองหลับตานึกดูสิ เพราะฉะนั้น เตรียมจิตพร้อมรับทุกภัยดีกว่าไหม คำว่าภัย นั่นหมายถึงว่า ภัยนอกจิต และก็ภายในจิต ภายในจิตนั้นก็คือความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจ ส่วนภายนอกจิตก็คือ ภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ หรือเช่น ไวรัสมรณะ โควิด -19 แล้วก็ภัยมนุษย์ด้วยกัน ทะเลาะกัน ทะเลาะทางด้านความคิด เพราะความคิดว่าตนคือปัญญาชน สุดท้ายก็เอาปัญญามาชนกัน ฉลาดทางโลกมากเกินไปก็ไม่ดี เพราะไม่มีใครยอมใคร มองไม่เห็นอีโก้ หรืออัตตามานะของตนเลย ขออนุญาตไม่ก้าวล่วง ขณะนี้กรรมกำลังทำหน้าที่ หมายถึงคัดกรอง เช่น ถ้าเราคิดว่าเราคือคนทางโลก หรือไม่มีศีลธรรม เราก็จะหลงไปต่อสู้กับมนุษย์โลกโลกด้วยกัน สุดท้าย ถ้าเราชนะบนซากปรักหักพังแล้ว จะมีประโยชน์อะไร เรียกว่า ความคิดเผาทั้งผู้อื่น และก็ตัวเราด้วย นี่แหละ คนไม่ได้ฝึกจิตมาดี ย่อมจะตามสิ่งเหล่านี้ไม่ทัน หมายถึง เวทนา และก็หมายถึงจิตสังขารแห่งตน คนเราไม่รู้หรอกว่า มันกำลังเผาเราทั้งวันทั้งคืน มารู้ทีหลังก็สายไปแล้ว เช่น เป็นข่าวร้ายในหน้าหนึ่งวันนั้น ถ้าคนไม่เคยฝึกจิตมาเลย ถ้ารับข่าวสารไม่ดี จิตก็จะเศร้าหมองได้ นี่แหละ คนที่ไม่รู้ทันจิต หมายถึง ไม่รู้เท่าทันในอารมณ์ใจตนเอง เสียหายมากนะ นอกจากวนเวียนแล้ว ยังเสี่ยงอบายอีก แต่ถ้าเราคิดว่าเราคือคนทางธรรม เราก็จะยุ่งแต่ทางธรรม จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนทางโลกโลกเขาเป็นต้น มีหลายคนก็จะถือโอกาสนี้คือ ปลีกตนไปปลีกวิเวก คือหาความสงบ นี่ถึงจะเรียกว่า คนมีบุญจริงๆ คือนำพากายไปสั่งสมบุญบารมี แต่ถ้าคนที่ไม่มีบุญ หรือมีบุญน้อย เกิดมาชาตินี้ก็จะมาเสวยทุกอย่างเดียว แทบไม่มีโอกาสจะทำบุญเหมือนกับคนอื่นๆเขาเลย เพราะกรรมไม่ดีของตนเองนั้น จะบังคับให้เราไม่มีเวลาทำบุญ ไม่มีเวลาหายใจ หายคอกันเลยทีเดียว เรียกว่า ชาตินี้มีแต่งาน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  คือจะหาแต่เงิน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  ไม่มีเวลาทำบุญกุศลกับเขาเลย พอหามาได้ ก็ไม่พอค่าใช้จ่ายกันอีก พ่อถึงให้คาถาแก้จนทางอ้อมไง คาถาเงินล้าน แต่คนสวดหรือภาวนาต้องวางกำลังใจให้ถูกนะ ไม่งั้นไม่ได้ผลตามนั้น คือให้สวดหรือภาวนาจนจิตสงบ สวดให้จิตเป็นสมาธิหรือฌาน แล้วจะเป็นผล เห็นไหมล่ะ โลกมันน่าอยู่ไหม ร่างกายบางคนก็ไม่ค่อยจะสู้ดี มีแต่โรคภัยเยอะแยะไปหมด เรายังจะอยากกลับมาเกิดกันอีกเหรอ เราอยากจะกลับมามีร่างกายมนุษย์กันอีกหรือ ว่าแต่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ พอเกิดมาแล้วมักจะลืมกัน ไม่ยอมฝึกจิต ไม่พัฒนาจิตตนเองเลย มัวหลงไปฝึกอย่างอื่นเสียมาก ทีนี้เราก็เลยหลงไกล ไกลยาวนานเลยทีนี้ หลงกลับมาเกิดกันใหม่อีก หลงมาเป็นทุกข์ หลงมาล่วงเกินกายวาจาใจกันอีก โอกาสที่เราจะเกิดมาเพื่อเสวยสุขนั้น มีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะยากจน นี่ยังไม่นับคนพิกลพิการ หรือไม่ได้ดั่งใจ คือใจนั้นเป็นกิเลส เพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึกจิต หรือเอาจิตมาเดินมรรคาเป็นต้น บางคนฉลาด นึกถึงคำพ่อสอนตลอด เช่น ก่อนจะตื่นนอนทุกวัน รู้สึกตัวแต่ตายังไม่ลืม เอาเวลานี้ดี เพราะกำลังใจแจ่มใส นอกนั้นเดี๋ยวก็ขุ่นอีก พ่อขอเวลาลูกแค่ 1-2 นาที ทำตรงนี้ คือส่งจิตหาพระพุทธเจ้า ใครจะว่าบ้าก็ช่างเขาปะไร ถ้าบ้า แล้วจิตเรารอดก็ยอมเนาะ ทำแบบนี้ทุกวัน เดี๋ยวจิตจะชินไปเอง ใหม่ๆ กายต้องฝึกจิต เสมือนพ่อแม่อบรมลูกหลานเป็นต้น ถ้าทำบ่อยๆแล้ว เดี๋ยวจิตเขาจะทำเองเลย เราจะรู้แค่มีสติดูจิตเท่านั้นเอง ว่าขณะนี้ จิตเราอยู่ที่ไหน ทำอะไรเป็นต้น สติจะรายงานให้เราเอง คนฉลาด เขาบวชจิตเอา คือเปลี่ยนจิตตนเป็นพระ พระพุทธคุณ หรือพระมหาเมตตา ลูกอย่าลืมนะว่า แค่เราเอ่ยอ้างในใจคำว่า พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เท่านั้นแหละ เทพพรหมเทวดา หรือผีสางต่างเกรงใจ เพราะเป็นคำศักดิ์สิทธิ์มาก แต่เราต้องมั่นใจในพระรัตนตรัยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ขลัง ก่อนทำหรืออาราธนาพระมาครอบกายจิตตน เราต้องชำระล้างจิตตนเองให้สะอาดก่อนนะ นั่นหมายถึงว่า ให้เราทำจิตให้นิ่งสงบ หรือเป็นสมาธิก่อน เราค่อยทำ ถ้าทำขณะจิตไม่สะอาด ก็จะไม่ได้ผล แล้วอย่ามาว่ากันนะ รู้จักกันไหมคำว่า พุทโธอัปมาโน ธัมโมอัปมาโน สังโฆอัปมาโน อะไรที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่กลับเป็นไปได้ สรุปแล้วเราอยู่ตรงไหน โลกกับธรรม โมทนาสาธุ